เราจะมาแต่งกิ่งชวนชมนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยจ้ะเพื่อน แต่งกิ่งชวนชมจ้า ให้มันเท่ากันนะ งอกมาใหม่จะได้สวย นี่ เราจะมาดึงรากนี้ขึ้นเพื่อน ยกรากขึ้นก่อน โอ้มันอยู่ลึกเหมือนกันนะนี่ ลึกอยู่นะ ว้า นะ เราก็จะเอาดิน มาใส่สวยงามอย่างนี้ โผล่มาอย่างนี้ จ้ะ ตรงนี้ก็มีนะ เราจะเอาดินตัวนี้ออกก่อน เราจะดูรากเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ โอ้ นี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลย หน่อเขาใหญ่มากเลยตัวนี้นะ หน่อชวนชมจ้ะเพื่อนๆนี่นี่นี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ ขึ้นหัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาแต่งรากกันค่ะ รากนี้เราจะเอาออกนะ เราจะเอารากข้างล่างจ้ะ อันนี้เอาออก จะเอาตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ใหญ่มาก กระถางเราเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้รองพื้น จะเอาฟางมาใส่ค่ะ ใส่ฟางเสร็จแล้วเราก็ใส่ดินจ้ะ อันนี้เราก็จะเทออก เดี๋ยวเราจะปูพื้นด้วยฟางข้างล่าง เดี๋ยวเรามาแต่งรากเหมือนกันนะคะตัวนี้ จ้า